ชาชัก แล้วก็ เอาอะไรนะกาแฟ
กาแฟ ไหนอ่ะกาแฟเมนูกาแฟมีป่ะ
กาแฟอะไรอ่ะ
เป็นกาแฟโบราณนะคะ เอาได้
กาแฟโบราณ
เอา
ที่หนึ่ง
แค่กาแฟก็เยอะแล้ว
โรตีธรรมดา ไข่ ใส่
ไหนมาทำอะไรในวันนี้
ตีใส่ไข่ มาซื้อโรตีใส่ไข่
คือทำอะไร
ไข่จะปกติจะกลมๆแต่เราได้มามันจะแบน
ทำไมแบนอ่ะ ฮะ
กลับบ้านครับ
เขาไล่อะไรเห็นไหม อยู่ยังไงไม่ค้าไล่เนี่ยฮะ
อยากจะกินนี่เลยจะกินที่บ้าน
อ๋อ
แม่ค้าบอก
ไม่ค้าไล่
ร้านนี้เป็นร้านขึ้นชื่อนะครับ สังเกตว่าชื่อเขาจะขึ้นไว้ข้างบน
ใกล้แล้ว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  ใกล้แล้วพี่ต้นใกล้แล้ว
เข้าไปติดตามนิวเจนด้วยนะคะ
นิวเจนแบบไหนอ่ะ นี่เรา ไข่สวยมากครับ
เอาใส่ไข่เหรอ
น่ากิน
โรตีใส่ไข่เหรอ
ธรรมดา ธรรมดา
เออ
ธรรมดาแถมไข่ไง
ไป เราอะไรอยู่ อันนี้อะไร
กาแฟโบราณครับ
กาแฟโบราณ
พี่กินไหมน้ำอร่อยนะ
ไม่ใส่ไข่นะ
กาแฟโบราณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณสปอนเซอร์
เรียบร้อย นี่ อร่อยอร่อย อร่อยจริงๆ
เลย
นี่ กินได้ทุกวัน กินได้ทุกเวลา
นอนก็กิน
นอนก็กิน
หลับก็กิน
เมื่อคืนก็ละเมอตื่นมา กินต่อ
ไม่ใช่แหละ อันนั้นไม่ใช่คนนั่นน่ะ
เดี๋ยว อร่อยครับอร่อย ใครมา ปะทิวห้ามพลาดนะครับ
ท่าแซะ
ท่าแซะปั๊มสามดาว
อ๋อปั๊มสามดาวเหรอท่าแซะเหรอ
ปตท.สามดาวท่าแซะค่ะ
ก่อนถึงปะทิว
ปะทิวมันเข้าไปข้างใน
ก่อนเลี้ยวเข้าแยกปะทิวก็ได้อ่ะ
ปะทิวมันถนน
นี่ถึงไหนแล้วนี่
ข้างหน้าไง ข้างหน้าก็จะเลี้ยวเข้าปะทิวแล้ว เราแอบหนีงาน มาซื้อโรตีกิน